บทที่ สิบสี่ การจัดตารางเวลา คุณจะต้องจัดการตารางเวลาที่แน่นอน เพื่อให้คุณนั้นสามารถทำงานได้ดีที่สุด ยิ่งงานของคุณสำคัญมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นที่คุณนั้นจะต้องจริงจังกับการสร้างบล็อกเวลาขึ้นมาให้มันชัดเจน คุณต้องการเวลาอย่างน้อยที่สุดประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่คุ้มค่าให้สำเร็จ โดยอาจจะใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเพื่อเตรียมความคิดสำหรับงานที่ซับซ้อนได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับการเตรียมการนำเสนองาน การเตรียมรายงาน หรือว่าการเตรียมแผนสำหรับงานสำคัญสำคัญต่างๆ เมื่อคุณเริ่มงานแล้วคุณก็จะมีสมาธิเพื่อทำสิ่งนั้นๆเพียงอย่างเดียว ในระดับที่ตื่นตัวสูงสุดด้วย และคุณก็ไม่สามารถผสมงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์กับงานบริหารเข้าด้วยกันได้ คุณไม่สามารถทำงานและก็คิดงานสร้างสรรค์ไปพร้อมกันได้ เนื่องจากมันจะต้องใช้วิธีการคิดแบบรวดเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ต้องใช้วิธีการคิดแบบไตร่ตรอง แต่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างรวมกันแน่นอน กิจกรรมต่างๆในออฟฟิศจะต้องทำอย่างรวดเร็ว แล้วก็คิดในระยะสั้น แต่งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มันต้อง ต้องใช้เวลาในการคิดและก็การวางแผนเพื่อที่จะสามารถนำไปใช้นั่นเอง การคิดถึงช่วงเวลาในการคิดสร้างสรรค์มันก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นเวลาภายในที่สำคัญของคุณ และจัดการเวลาในการดำเนินงานเหมือนกับว่าเป็นเวลาที่สำคัญภายนอกของคุณ และก็อย่าเอาทั้งสองอย่างนี้มันผสมปนเปกัน คุณไม่สามารถทำงานสร้างสรรค์ภายในสภาพแวดล้อมของออฟฟิศทั่วไปได้อย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าคุณจะแขวนป้ายห้ามรบกวน ต่อไปนี้นะคะก็คือคำแนะนำสำหรับการสร้างบล็อกของเวลาขึ้นมา อย่างแรกก็คือทำงานในช่วงเช้า ในขณะที่คุณนั้นยังสดชื่นและก็ตื่นตัวมากกว่าเวลาอื่น คนที่ทำงานได้ผลส่วนใหญ่ก็จะบังคับให้ตัวเองนั้นนอนไว และก็ตื่นประมาณตีห้าหรือว่าหกโมงเช้าเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถทำงานประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีอย่างต่อเนื่องได้โดยไม่มีใครมารบกวน หรือก่อนที่จะเข้าไปในสำนักงานแม้ว่าคุณจะเข้ามาออฟฟิศสายเล็กน้อยในประมาณ เก้าสิบ นาทีของการทำงานที่ไม่ถูกรบกวนเลย คุณก็สามารถทำได้สำเร็จตามเกณฑ์ที่คนปกติทั่วไปทำได้ในช่วงเวลา สาม ชั่วโมง อีกช่วงเวลาที่คุณสามารถใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองก็คือช่วงเวลาอาหารกลางวัน นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะปิดโทรศัพท์ ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณ แล้วก็สิ่งรบกวนอื่นๆ ใน ในขณะที่คนอื่นเนี่ยก็จะออกจากออฟฟิศไปกินข้าวกลางวัน คุณก็จะมีเวลา หกสิบ นาทีแห่งความสงบ และความเงียบที่คุณนั้นสามารถทำงานสำคัญที่ค้างได้อย่างมีสมาธิ กลยุทธ์หนึ่งที่คุณสามารถใช้ได้ก็คือการปิดประตูห้องทำงานของคุณเป็นระยะเวลาที่แน่นอนในแต่ละวัน ในระหว่างวันที่คุณทำงานสำคัญสำคัญ ซึ่งผู้บริหารหลายคนก็จะมีป้ายบอกห้ามรบกวนเลยนะมาแขวนเอาไว้ที่ประตูห้องของพวกเขาในระหว่างที่ทำงาน ทุกคนก็จะรู้ว่าถ้ามีป้ายนั้นอยู่ที่ประตูก็ห้ามใครรบกวน เว้นแต่ว่ามีเหตุด่วนจริงๆ ต่อมาเรื่องของชั่วโมงพิเศษ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ผู้บริหารที่เขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมักจะนำมาใช้ มันง่ายมากจนไม่น่าเชื่อ เพียงแค่คุณตื่นเช้ากว่าเดิมเล็กน้อย และก็ไปถึงที่ทำงานก่อนคนอื่นราวหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลานั้นในการจัดระเบียบวันของคุณ และการเริ่มต้นทำงานโดยไม่มีการขัดจังหวะจากใคร จากนั้นก็ทำงานจนถึงเที่ยง คุณก็จะได้รับหนึ่งชั่วโมงทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และหลังจากทุกคนกลับบ้าน คุณก็จะอยู่ต่ออีกสักหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลาเก็บงานทั้งวัน และก็ทำงานที่สำคัญต่อให้เสร็จ นี่คือเทคนิคที่น่าทึ่ง โดยการปรับวันของคุณด้วยวิธีนี้ คุณจะชนะการจราจรบนเส้นทางการทำมาหากิน การทำงานของคุณ และก็ชนะการจราจรบนเส้นทางกลับบ้านด้วย และจากการที่คุณสามารถเพิ่ม สาม ชั่วโมงที่ยอดเยี่ยมในการทำงานแต่ละวัน คุณก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้เป็น สอง สาม หรือว่า สี่ ห้า เท่าของคนทั่วไปที่ทำงานตามเวลาปกติ ด้วยกลยุทธ์นี้คุณก็จะทำงานได้มากขึ้นและก็ดีขึ้นเป็น สอง เท่าแน่นอน จำไว้ด้วยนะคะว่า คุณคือผู้มีศักยภาพ หนึ่งในการแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็คือการสร้างบล็อกของเวลาเพื่อให้คุณนั้นสามารถทำงานได้สำเร็จมากขึ้น และมันก็ย่อมส่งผลให้คุณนั้นเติบโตในหน้าที่การงานได้เร็วขึ้นกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ บทที่ สิบห้า การควบคุมสิ่งรบกวน ปัจจัยรบกวนที่ไม่ได้คาดคิดก็มักจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเสียเวลา เวลามีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นต่อทั้งธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ การรบกวนเหล่านี้ก็อาจจะเกิดได้ตั้งแต่เสียงจากคอมพิวเตอร์ เสียง เสียงแอร์ก็เป็นได้เนาะ บางแอร์ บางทีเนี่ยแอร์ก็เสียงดังเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นเสียงรบกวนจากโทรศัพท์ มีคนโทรเข้าโทรออกก็ปิดซะ ปิด เปิดสั่น หรืออาจจะเป็นเสียงแจ้งเตือนของ ไลน์ จากสมาร์ทโฟน หรือจากอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นคนเดินเข้าเดินออกในห้องทำงานของคุณก็ได้ คือเรื่องจริงของมนุษย์เราเนี่ยก็คือว่า มนุษย์เรานี่แหละ คือคนที่ใช้เวลาได้อย่างไม่ได้เป็นประโยชน์ที่สุดของการทำงาน ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่เลย คือกว่าร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลานั้นถูกใช้ไปกับการพูดคุยเล่นเรื่อยเปื่อยกับเพื่อนร่วมงาน มีหลายคนที่เข้ามาทำงานในตอนเช้า แล้วก็เริ่มต้นพูดคุยกับเพื่อน และก็คุยกันยาวไปจนถึง สองถึงสาม ชั่วโมง ในสภาพแวดล้อมที่หลายคนก็ไม่ได้เริ่มทำงานอย่างจริงจังสักที จนถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าจะรู้ตัวก็จะพักเที่ยงแหละ พอหลังอาหารเที่ยงพวกเขาก็จะกลับมา แล้วก็นั่งคุยกันต่ออีก เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้เริ่มงานสักทีเลย จนกว่าจะถึงบ่ายโมงครึ่งหรือว่าบ่ายสอง กฎทองสำหรับคุณก็คือ คุณจะต้องทำงานตลอดเวลาเมื่อไปถึงที่ทำงาน ให้คุณเริ่มทำงานทันที อย่าเสียเวลาไปกับการพูดคุยเรื่อยเปื่อย อย่าเสียเวลาพูดคุยเรื่อยเปื่อย หรือว่าการอ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่าการท่องอินเทอร์เน็ต การเช็คเฟซ เลื่อนฟีดดู ไอ จี อะไรต่างๆ ก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้น โฟกัสงานก่อน เนื่องจากว่าคุณก็มีการวางแผนงานเอาไว้แล้วใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าก่อนหน้านั้น คุณจะต้องวางแผนก่อนที่จะทำการใดๆก็ตาม ต้องมีแผนการ ต้องทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก จนงานงานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต่อมาเวลาที่ที่มีโทรศัพท์เข้ามานะ ก็คุณจะต้องถามไปถึงใจความสำคัญเลยว่า เออ โทรมามีอะไรหรือเปล่า พูดถึงประเด็นหลักๆเลย อย่า อย่าพยายามคุยเรื่อยเปื่อย อย่าพยายามหลุดประเด็นไปคุยเรื่องอื่น วิธีการแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณนั้นดูเป็นมืออาชีพ นักธุรกิจที่ยุ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ก็คือ ไปให้ถึงจุดประสงค์โดยเร็วที่สุด แล้วก็วางหูให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ประหยัดเวลาอันมีค่าของคุณไปทำอย่างอื่นแทน หรือเวลาที่คนมีคนเดินเข้ามาในห้องทำงานของคุณเพื่อที่จะพูดคุยด้วย คุณก็อาจจะพูดโดยการตัดบทว่า เออ โอเค คืออยากคุยกับคุณนะ แต่คืองานด่วนจริงๆอ่ะ งานเยอะมากเลย เดี๋ยวขอเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน อะไรประมาณเนี้ยนะ เพื่อที่จะลดเวลาในการโดนรบกวนอย่างไม่คาดคิด เมื่อมีคนเข้ามาในห้องทำงานของคุณ ให้คุณยืนขึ้น แล้วก็เดินเข้าไปหาคนนั้น ก่อนที่จะบอกว่า เออ คือฉันกำลังจะออกไปข้างนอกพอดี คือขอให้คุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหม ประมาณเนี้ย จากนั้นคุณก็เดินออกมานอกห้องพร้อมกับเขา แล้วก็เริ่มคุย แล้วก็รับฟัง หลังจากนั้นเขาพูดคุยกับคุณเสร็จ คุณก็แค่ปล่อยให้เขากลับไปทำงาน และก็แน่นอนว่าคุณก็เดินกลับไปในห้องทำงาน แล้วก็ทำงานของคุณต่อไป เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมีแขกมาหาก็ให้แขกเข้าไปที่ห้องประชุม ไม่ใช่ห้องทำงานนะ จากนั้นก็เริ่มต้นคุยกัน โดยการ โดยการกำหนดกรอบเวลาเลยว่า คุณอาจจะพูดว่า อ่า เดี๋ยว ฉันมีโทรศัพท์สำคัญมาจากคนนี้คนนี้นะ ประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเสร็จก่อนหน้านี้แน่นอนนะ หรือว่าฉันมีนัดเวลานู้นเวลานี้ก็เดี๋ยวเราก็คิดว่าน่าจะคุยกันเสร็จก่อนที่จะมีนัดแน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ บทที่ สิบหก การแบ่งงานเป็นประเภทต่างๆ การทำงานเป็นชุดก็หมายถึงว่าการทำสิ่งที่คล้ายคลึงกันในช่วงเวลาเดียวกัน เนื่องจากมันจะมีช่วงเวลาของการเรียนรู้ในทุกๆสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณทำงานที่มีลักษณะร่วมหรือว่าคล้ายๆกัน ก็จะทำให้ช่วยลดช่วงเวลาของการเรียนรู้ได้มากกว่า การทำงานแบบสลับไปมาโดยไม่ได้แบ่งตามประเภทงาน โดยมันจะช่วยลดเวลาการทำงานที่ต้องใช้ลงได้ถึงร้อยละแปดสิบ เมื่อคุณทำงานลักษณะคล้ายกันในชิ้นที่ห้า ก็ยกตัวอย่างเช่น ในการเขียนจดหมายก็ได้ และอาจจะเป็นการติดต่อหรือว่าการตอบอีเมลก็เป็นได้ คุณจะต้องจัดประเภทงานเข้าด้วยกัน แล้วก็จัดการให้มันเสร็จในคราวเดียวกันไปเลย มันจะช่วยให้คุณนั้นประหยัดเวลาได้ค่อนข้างมาก คุณควรที่จะรวบรวมสายที่ต้องโทรไปติดต่อ แล้วก็ทำการโทรติดต่อให้เสร็จ ทำให้มันต่อเนื่องกันในคราวเดียวกัน หรือถ้าหากว่าคุณต้องสัมภาษณ์คนหลายๆคน ก็ให้สัมภาษณ์พวกเขาอย่างต่อเนื่อง สัมภาษณ์ไปทีละคน ทีละคน ทีละคนจนเสร็จสิ้น ต่อมาเรื่องของการใช้อีเมล เราจะต้องใช้อีเมลให้เหมือนกับคนรับใช้อย่าเป็นทาสของอีเมลเด็ดขาด วิธีที่คุณจะจัดการกับอีเมลมันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อการงานของคุณ ก็มีบางคนที่เป็นทาสอีเมลของตัวเองพวกเขานั้นก็จะเปิดเสียงแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่มีอีเมลใหม่เข้ามา และไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร ก็จะต้องคอยดูกล่องข้อความเข้าและก็ตรวจสอบข้อความตลอดเวลา ผลกระทบก็คือว่าพวกเขานั้นเปลี่ยนงานไปมา แล้วก็พอย้อนกลับไปยังงานที่กำลังทำ มันก็จะสูญเสียโมเมนตัม สูญเสียความชัดเจน และก็สูญเสียประสิทธิภาพในการทำงานที่สำคัญที่สุดของพวกเขาไปนั่นเอง อย่างที่ทิมเฟอร์ริสเขาได้เขียนเอาไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า The Four Hour Work Week ซึ่งเขาก็พูดถึงวิธีการที่เขานั้นเคยตกเป็นทาสของอีเมลกว่า สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ก่อนที่จะก้าวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการกับเรื่องนี้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างแรกก็คือเขาตัดสินใจที่จะตอบอีเมลเพียงวันละ สอง ครั้งก็คือตอน สิบเอ็ดโมงเช้า และอีกครั้งก็ตอน สี่โมงเย็น ถัดจากนั้นเขาก็ลดจำนวนจาก สอง ครั้งมาเป็น หนึ่ง ครั้งต่อวัน จนกลายเป็น หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ เมื่อเขาตอบอีเมลเพียงสัปดาห์ละครั้ง ความสามารถและประสิทธิภาพในการทำงานของเขา รวมทั้งรายได้กลับเพิ่มมากขึ้น พวกเขารอได้ คือคนที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมจำนวนหนึ่ง ก็คือพวกเขาเหล่านั้นมักจะเลือกใช้การตอบอีเมล ตอบอีเมลแบบอัตโนมัติโดยระบุข้อความเอาไว้ทำนองที่บอกว่า ตอนนี้ดิฉันนะคะ ตอบอีเมลวันละสองครั้ง เพราะว่าตารางงานค่อนข้างยุ่งมากเลยค่ะ ถ้าคุณจะส่งอีเมลมา เดี๋ยวจะตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ และถ้าเป็นกรณีที่เร่งด่วนก็รบกวนติดต่อมาที่หมายเลขนี้ หมายเลขนี้นะคะ เพื่อพูดคุยกัน ก็ประมาณนี้แหละ คือวิธีการคิดแบบนี้ มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็เชื่อว่าถ้าอีเมลพวกนั้นมันสำคัญ คนที่ส่งอีเมลนั้น เขาก็จะติดต่อกลับมาอีกครั้งแน่นอน และเขาก็คิดถูก ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอีเมลที่เขาลบทิ้งไม่เคยถูกส่งกลับมาอีกเลย และมีเพียงไม่กี่เมลที่สำคัญ และมันก็ถูกส่งกลับมาใหม่ในอีก สองสาม วันให้หลัง ถ้าให้อีเมลมาควบคุมชีวิตคุณ คุณควรที่จะมีวินัยในตัวเอง ที่จะใช้อีเมลเป็นเครื่องมือทางธุรกิจ เช็คอีเมลแค่สองครั้งต่อวันหรือว่าน้อยกว่านั้น ถ้าจะให้ดีก็ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆ หรือว่าทำกิจ เอ่อ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ คุณ จะไม่พลาดข้อความสำคัญ เพราะถ้าเอาเข้าจริงๆนะ มีอีเมลน้อยมากที่จะรออีกวันหรือว่าสองวันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของธุรกิจ บทที่ สิบเจ็ด อ่านให้ไว จำให้แม่น โดยทั่วไปแล้วนักธุรกิจส่วนใหญ่ในปัจจุบันนั้นจะต้องอ่านอีเมล อ่านรายงาน อ่านข่าว อ่านข้อมูล บทความต่างๆ และก็ข้อมูลอื่นๆ เยอะแยะมากมายเลย ถ้าหากว่าต้องการจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องจัดการตัวเองให้อ่านข้อมูลต่างๆ ที่มีค่าและจำเป็น เพราะในสังคม ปัจจุบันเนี้ย มันเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และข้อมูล ข้อมูลสำคัญเพียงแค่หนึ่งชิ้นอาจจะส่งผลต่องานและก็การตัดสินใจของคุณได้ จะต้องใช้เวลาไปกับการเลือกสิ่งที่คุณจะอ่าน วิธีการที่ดีที่สุดที่จะประหยัดเวลาก็คือการใช้ปุ่มลบบนแป้นพิมพ์ ใช้มันบ่อยๆ พยายามอย่าใช้เวลาไปกับการอ่านข้อมูลอะไรก็ตามที่ไม่ได้ส่งผลดีต่อชีวิตและงานของคุณ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอ่านให้ไว เพราะว่าคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงข้อมูลต่างๆที่ประดังประเดเข้ามาได้ แต่คุณสามารถจัดกลุ่มและเลือกอ่านมันในเวลาที่เหมาะสมได้ หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถพัฒนาได้ก็คือการอ่านแบบผ่านๆหรือว่าการอ่านเร็ว ถ้าคุณไม่เคยเรียนวิชาการอ่านเร็ว คุณก็ควรที่จะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะมันเป็นวิชาที่จะช่วยให้คุณนั้นอ่านหนังสือเร็วขึ้นถึงสามเท่า และพัฒนาการในการจับใจความสำคัญโดยเฉพาะในช่วงสองบทแรก เทคโนโลยีที่ช่วยพัฒนาการการอ่านเร็วมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาก ใครๆก็สามารถเรียนรู้วิธีการอ่าน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คำได้ ภายในเวลา หนึ่ง นาที โดยทำความเข้าใจได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย ต่อมาเรื่องของการจัดการอ่านของคุณเป็นชุด เมื่อคุณพบข้อมูลที่มีค่า พบบทสรุปหรือว่าข้อมูลดีๆจากอินเทอร์เน็ต ก็ให้พิมพ์มันออกมา แล้วก็ใส่แฟ้มเอาไว้ หรือว่าอาจจะแยกเป็นไฟล์ดิจิตอลในคอมพิวเตอร์ของคุณ เพื่อให้สามารถหาได้ง่ายๆก็ได้ เพื่อที่จะเอาไว้อ่านทีหลังแทนที่จะเปลี่ยนงานไปมา เปลี่ยนงานไปทำงาน แล้วก็เปลี่ยนมาอ่าน อันนี้ไม่เอา เพราะมัน เพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นไขว้เขว อาจจะทำให้คุณไขว้เขวไปอ่านอย่างอื่น ในขณะที่คุณกำลังทำงาน จำเอาไว้ว่าต้องอ่านทีหลัง เหมือนกับหนังสือพิมพ์น่ะ คุณสามารถเลือกข้อมูลที่สำคัญจากหนังสือพิมพ์มาใส่ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะอ่านแบบกระดาษก็ได้ ไม่ว่าจะกรณีไหน ก็แค่ให้อ่านผ่านๆ อ่านเร็วๆ และก็อ่านเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคุณ ในรายงานข่าว ข้อมูลที่สำคัญมักจะอยู่ที่หัวข้อ และก็ย่อหน้าแรก และคุณก็จะพบว่าบ่อยครั้งที่คุณไม่จำเป็นต้องอ่านรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องเพื่อให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณจะต้องเลือกอ่าน นิตยสารต่างๆก็ได้ถูกออกแบบมาและก็สร้างมาเพื่อให้คุณนั้นอ่านมันทุกหน้า สิ่งที่คุณจะเห็นมันได้มากที่สุดก็คือหน้าโฆษณามากที่สุด เช่นเดียวกับหนังสือพิมพ์ ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะคุณจะต้องเลือกอ่านนิตยสาร วารสาร หนังสือพิมพ์ และก็จดหมายข่าวต่างๆ โดยเฉพาะอ่านเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องและก็สำคัญกับคุณ ต้องตรวจดูตารางและก็สารบัญ แล้วก็เปิดอ่านบทความที่น่าสนใจต่อชีวิตและก็งานคุณ เทคนิคที่ยอดเยี่ยมสำหรับการอ่านหนังสือพิมพ์ก็คือ ฉีกและก็อ่าน คุณฉีกบทความที่คุณต้องการมาแล้วก็ใส่แฟ้มเอาไว้ และก็ถือแฟ้มติดตัวไปเพื่อเอาไว้อ่านทีหลัง ตอนที่คุณมีเวลา หรือบางทีเวลาที่คิดอยากจะอ่านหนังสือก็ลองเปิดดูรีวิวหนังสือก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าคุณจะใช้เวลาอ่านเล่มไหน คุณสามารถดูรีวิวได้ทั้งแบบพิมพ์ออกมาหรือว่าเป็นออนไลน์ก็ได้ และมันจะให้ไอเดียคุณได้ชัดเจนเกี่ยวกับหนังสือไม่ว่าจะหนังสืออะไรก็ตาม ภายในเวลาไม่กี่นาทีเอง ต่อมาเรื่องของการพูดคำว่าไม่ หนทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณนั้นประหยัดเวลาในการอ่านก็คือการเลือกไม่อ่านอะไร การเลือกไม่อ่านอะไรเลย เลือกอ่านอย่างรอบคอบ โดยอาจจะดูจากคำนำ ดูจากสารบัญ ดูจากบทนำ และก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับนักเขียน คุณอาจจะพบว่าหนังสือหรือว่าวารสารนั้นไม่ได้สำคัญสำหรับคุณ ในกรณีนั้นก็ให้เลิกอ่านแล้วก็ทิ้งมันซะ เพื่อให้คุณนั้นจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า บทที่ สิบแปด การลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณทำเพื่อเพิ่มคุณค่าของตัวเอง คุณจะต้องพัฒนาผลลัพธ์ของคุณ และก็ทำให้คุณนั้นมีความสำคัญเพิ่มขึ้นในการทำงาน คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และก็ดียิ่งขึ้นในสิ่งที่คุณทำ การพัฒนาตัวเองนั้นจะต้องทำไปเรื่อยๆ ทำทุกๆวัน เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญของการจัดการเวลาที่สามารถทำให้คุณนั้นอยู่บนเส้นทางของผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องจัดสรรเวลาในตารางเวลาของคุณ เพื่อการพัฒนาตัวเองให้มันเติบโต กฎพื้นฐานง่ายๆสำหรับการพัฒนาตัวเองก็คือ คุณจะต้องเชื่อว่าตัวคุณเองนั้นสามารถไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ด้วยความรู้และทักษะที่มี เพื่อให้ไปไกลกว่านี้ และประสบความสำเร็จในงานที่ทำ คุณจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น การเรียนรู้มากขึ้นมันก็ย่อมสร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้นกว่าเดิม และคุณก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองทุกวัน ถ้าหากว่าคุณได้อ่านอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อการ ต่อการปรับปรุงขีดความสามารถในการทำงานของคุณวันละหนึ่งชั่วโมง สิ่งนี้มันก็จะทำให้คุณนั้นขึ้นไปอยู่ใน ใน อาจจะเป็น เป็นที่หนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นสุดยอดก็ได้ภายในระยะเวลา ห้าปี สิบปีก็แล้วแต่คุณก็กำหนดได้เลยนะ สักวันคุณจะต้องเป็นสุดยอดในสายงานของคุณให้ได้ ถ้าใครไม่สะดวกอ่านหนังสือก็อาจจะเป็นการฟัง ออดิโอบุ๊ก ระหว่าง ระหว่างอยู่ อยู่บนรถ กำลังเดินทางไปทำงาน กำลังเดินทางไปช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฟัง ออดิโอบุ๊ก โดยเฉลี่ยแล้ว คนเราใช้เวลา ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ชั่วโมงต่อปีในรถ เทียบเท่ากับ หนึ่ง หรือว่า สอง ภาคการศึกษาของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็หมายความว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมประชุมทางมหาวิทยาลัยเกือบเต็มเวลาโดยเพียงแค่การเปลี่ยนเวลาเดินทางมาเป็นเวลาเรียนรู้ ถ้าคุณไม่ได้ฟังในรถของคุณหรือว่าตอนเดินทาง คุณก็จะเสียโอกาสในการเรียนรู้สิ่งที่ดี ต่อมาเรื่องของ การเข้าร่วมการสัมมนาที่สอนโดยผู้เชี่ยวชาญ คุณจะต้องหาโอกาสในการเข้าร่วมการสัมมนาและก็การฝึกอบรมที่ได้รับจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาของคุณ อย่างน้อย สี่ ครั้งต่อปี ต้องมุ่งมั่นที่จะแสวงหาสัมมนา และก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางไกลๆ เพื่อโอกาสในการได้เรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุดในสายธุรกิจของคุณ กุญแจสำคัญก็คือให้คุณนั้นเข้าร่วมการสัมมนาที่สอนโดยผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ที่มี อาจจะประสบความสำเร็จในสายงานของ สายงานนั้นๆที่คุณสนใจจริงๆ แล้วก็พยายาม พยายามหลีกเลี่ยงการบรรยาย และก็สัมมนาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เขียนจาก เอ่อ เขียนจาก ยังไงอะ อ่านมาอีกทีอะ ไม่ได้ ไม่ได้สอนจากประสบการณ์ตรง ซึ่งมันไม่ค่อยจะได้อะไรหรอก เพราะว่า บางทีเราอะไปเรียนธุรกิจกับเขา เขาไม่ได้ ไม่ได้ทำธุรกิจไง เขาสอนแต่ แต่หนังสือให้กับ นักศึกษา บริหารธุรกิจอะไรประมาณนี้นะ พยายามหา พยายามหาคนที่ประสบความสำเร็จด้านนั้น ด้านที่คุณสนใจจริงๆ และบทสุดท้ายนะคะ บทที่ สิบเก้า คือการจัดระเบียบพื้นที่การทำงานของคุณ หนึ่งในเครื่องมือการจัดการเวลาที่ดีที่สุดก็คือทำงานบนโต๊ะโล่งๆ และพื้นที่ทำงานที่เป็นระบบ เหมือนกับพ่อครัวจัดการทำความสะอาดครัวของตัวเองก่อนที่จะเริ่มทำอาหาร คุณก็ควรที่จะจัดการกับพื้นที่ทำงานของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มงานของคุณ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่งในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่นานนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า กุญแจสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือทำงานบนโต๊ะที่สะอาด ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ระบุว่าผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จจะมีโต๊ะที่สะอาดเอี่ยม บนโต๊ะทำงานของพวกเขาจะมีเพียงสิ่งที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้นเท่านั้น สิ่งอื่นนั้นจะถูกนำออกไป เพื่อที่เขานั้นจะได้โฟกัสกับงานที่กำลังทำได้อย่างเต็มที่ และก็ทำมันให้ดีที่สุดในเวลาสั้นๆ จัดเก็บงานของคุณอย่างเป็นระเบียบ ทั้งที่จับต้องได้และที่เป็นสื่อดิจิทัล ทำแต่เฉพาะงานที่ทำในขณะนั้น พยายามให้ข้างหน้านั้นมีเพียงงานหนึ่งงานที่คุณนั้นจะทุ่มสมาธิให้มันเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาอาชีพมักจะจัดพื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบตลอดเวลา ลองนึกถึงช่างไม้ หมอฟัน หรือว่าหมอพวกเขานั้นจะทำความสะอาด และก็จัดระเบียบพื้นที่ทำงานของตัวเอง จัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบ และก็ทำตัวเองให้มีระเบียบ ตรวจดูให้แน่ใจว่าออฟฟิศของคุณนั้นมีครบถ้วน และสามารถหยิบใช้ได้ทันทีที่ต้องการ คุณก็จะพบว่าไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าการเริ่มทำงาน แล้วต้องหยุด แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง เพียงเพราะไม่ได้เตรียมพร้อมอุปกรณ์ให้มันครบถ้วน ก็หลายคนเชื่อว่าพวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสภาพแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงบนโต๊ะรกๆ แต่จากการศึกษาแล้วพบว่าเมื่อพวกเขาถูกบังคับให้ทำความสะอาดพื้นที่ทำงาน และทำงานตรงหน้าเพียงอย่างเดียว ผลก็คือประสิทธิภาพของงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าถึงสามเท่าตัว ภายในเวลาข้ามคืน คนที่ทำงานบนโต๊ะรกๆ จะพบว่าต้องใช้เวลามากในการทำงาน เพราะว่าการค้นหาสิ่งที่เขาต้องการไม่เจอ โต๊ะทำงานที่รกรุงรังทำให้ทุกอย่างดึงดูดสายตา และความสนใจก็จะกระโดดจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งได้ตลอดเวลา และส่วนสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาก็คือแนวคิดของการสร้างความสมดุล สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในชีวิตก็คือการสร้างสมดุลและก็ความพอดี โดยการฝึกฝนวิธีการ ฝึกฝนแนวคิดและก็เทคนิคต่างๆ ตามที่บอกไป คุณก็จะกลายเป็นผู้จัดการเวลาที่ยอดเยี่ยม มีเวลาให้กับครอบครัวและมีเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น โดยมากแล้วคนจะใช้โปรแกรมในการจัดเวลา เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้เพิ่มจำนวนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันได้ แต่ก็อย่างที่คนฉลาดได้กล่าวเอาไว้ว่าในชีวิตมันมีอะไรมากกว่าการเอาแต่เร่งความเร็วตลอดเวลา จุดประสงค์หลักของการเรียนและก็ฝึกฝนทักษะในการบริหารจัดการเวลาก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยทั่วไป เพื่อที่จะเพิ่มระดับความพึงพอใจและความสุขของคุณ ไม่ว่างานที่ทำมันจะเหมาะสมกับคุณมากน้อยแค่ไหน แต่คุณภาพชีวิตของคุณจะต้องมีค่า คุณภาพชีวิตของคุณนั้นจะต้องมีค่าประการแรก ก็คือคุณค่าจากภายในนั่นเอง คุณจะต้องรู้สึกดีกับตัวเอง คุณรู้สึกดีกับตัวเองยังไงบ้าง ชอบตัวเองมากขนาดไหน และคุณรู้สึกดีเกี่ยวกับบุคลิกของคุณยังไง การพัฒนาจากภายในนั้นมันใช้เวลาและก็การตอบรับ บวกกับการอ่านและก็การคิดเกี่ยวกับคำถามสำคัญในชีวิต ส่วนที่สองก็คือสุขภาพ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหน ก็ไม่สามารถแทนที่สุขภาพที่ป่วยได้ ต้องกินอาหารที่ถูกต้อง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็พักผ่อนให้เพียงพอ บางครั้งการใช้เวลาที่ดีที่สุดก็คือ เข้านอนแต่หัวค่ำ แล้วก็นอนหลับให้สนิท สุดท้ายก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใช้เวลากับความสัมพันธ์ คนที่คุณใส่ใจและคนที่ใส่ใจคุณเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิต อย่าให้ตัวเองติดกับงานจนลืมให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคู่ครองของคุณ ลูกๆของคุณ ครอบครัวของคุณ และก็เพื่อนๆของคุณ ชีวิตที่ดีก็คือการมีสมดุล ถ้าคุณจัดการเวลาได้ดี และมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็จะพบความสุข ความพึงพอใจ ความอิ่มเอมในงาน และคุณก็จะพบกับความสำเร็จในที่สุด